안녕하세요. 개구리 1번째 했고요. 다음에 2번째예요. 개구리 2번째. 누가 똑같은 개구리를 할지 고민을 해보았습니다. 엄마씨 나와주세요. 위파씨 나와주세요.
เนี่ยต่อไปเกมนี้จะเป็นเกมจับคู่บัตรนะ
다음엔
ถ้าจับคู่เหมือนกันก็เอาไปได้ ถ้าจับคู่ไม่เหมือนกันก็คว่ำเหมือนเดิมนะคะ เอาเริ่มได้
네.
가위바위보 가위바위보 엄마 먼저네. 이거 뭐지? 이거
청개구리?
청개구리? 이거는 아오
화이트 개구리?
아오
화이트 개구리?
จำไว้นะอยู่ตรงไหนนะอ่ะของกูถามแม่ 화이트 개구리
엄마가 꼽은 거.
다음에 เฮ้ยเฮ้ยเอามาโชว์หน่อยโชว์หน่อยครับ
이건
เอามิเท이거 뭐야?
화이트 개구리, 화이트, 화이트, 아니 화이트 청개구리구나.
ว้า ยินดีด้วย축하합니다.
네, 감사합니다.
다음에 누구 먼저? 엄마 먼저?
응? 응?
คนแพ้ได้ก่อนเหรอ 아하 청개구리 야호.
축하합니다. 건다.
엄마ได้청개구리입니다.
귀 여워.
ต่อไปฮอนคู
저 이거
วางไว้ตรงนี้ครับวางไว้ก่อนถ้าถูกต้องเอาไปเลย
어떤 거를 꼽을까 알아맞춰 봅시다.
<laughs> มีการอย่างนี้ด้วยเหรอ
아 허
이거 뭐야? 이거 뭐야?
토마토 개구리, 무당 개구리,
이 토마토 청개구리.
토마토 청개구리, 무당 개구리. 아허.
<laughs> 엄마 뿔. 이거 뭐야? 똥 땡 꽝. 아! 꽝. 예후. กวางกวางกวางไม่เป็นไรจับคู่ได้เอาไปแล้วได้แล้วครับอีกหนึ่งคู่
한국.
อีกก็วางครับวางตรงนี้ก่อนห้ามออกไปแตง
똑같잖아.
<laughs> วางคว่ำคว่ำอูดา
한 번만 기 회.
ดาดาดาตามมาเอามาก่อนเอาอุ๊ยออดีนี่โอ้ฉัน못했습니다
한국은 이거.
ไหนวะ
금개구리.
ไหนพาบะคึมเกกูวางตรงนี้
금개구리.
ว้าคึมเคกูคึมแปลว่าทองนะโอจีจูจีจักกะตังตังอ้าวโอ้ออกมาได้โทมัโต้จองเกกูดีโทมัโต้แปลว่าอะไร
<laughs> อยากกินจัง
มะเขือ
อยากกิน ให้กินได้ไหม
ไม่ได้ไอ้กินของแม่หมดอ่ะต่อไปตาฮอนคูครับ เดิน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 เอ๊ะวางตรงนี้ครับ ทุกคนจะได้เห็นด้วยกัน เป็นพยานเต็งอันนี้ไอ้ก็หมวยอ่ะพุกพังซันเคกุรี
북방산 개구리.
วางความลงกว้างกว้างวาง
꽝, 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 꽝. 으아!
다음에 엄마.
동글.
โอ้ยเคโกกเคโกกอยู่กี่มั้งไอ้ก็แตวอีกก็จำไม่ได้โอ้ยตายแล้วเคโกกวางวางวางดื้อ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 
어 떤 거를 할까요? 알아맞춰 보시죠.
ทำดีๆครับเอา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 เต้าไอ้ก็เหมือนเนี่ยอมเกกูด
어,
ีเดี๋ยวเอามาดูอย่างอื่นมั่งโอ้โอ้โอ้ตามแม่นะตืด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 เอากว้างมาอีกเมื่อกี้มีกว้างที่ไหนสักที่หนึ่งอ้าวแววเอามาได้กว้างสองอันเลยอันนี้แปลว่ากว้างกว้าง
한국 차례.
อันนี้ได้คะแนนไหมเนี่ยแตวแตวไอ้นี่อะไรต่อไปเอามา
제발 한 번만 기회를 주세요.
อุ้ยอุ้ยว้า이거 뭐야แตว
아, 잠깐!
이거 뭐야ให้ดูด้วยสิไม่ได้ฮังคูครับอย่างนี้ก็คือไม่ถูกต้องนะ
가위바위보 하 면
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับสลับกันแล้วเคกุ๊กจำเกต้องจำให้ได้นะครับอันนี้เกมนี้ต้องจับคู่แบบจำให้ได้เอามากก็จำไม่ได้นี่เคกกเคกกซันเคกูรีเล่นไปจะทะเลาะกันไปนะลูก
한 구는 이거,
ค่อยๆ
한구는
เอ้ยอยู่ไหนนะโอ้อยู่ไหนนะอาม่าจำไม่ได้นะพี่ก็มวยอ่ะเอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยปังอ้าวตาไปตาฮังคู เอา ปุกพัง เฮ้ย เอามาโชว์หน่อยค่ะว่าได้อะไร โชว์
북판상개구리.
พุกพังสังเคกุรี มันเหมือนกับว่าเค้กเป็นกบระเบิดหรือเปล่า พุกพังสัง เหมือนสีมันเหมือนระเบิดดินระเบิด ต่อไปออกมาเนี้ย โอ참개구리 참개구리는 โอ้โห ทำไมจำไม่ได้นะ ถ้าคนอื่นดูนี่ อมเกกุลี อมเกกุลี
จำไม่ได้เลย 너무 어려운 거야.
옴개구리가 엄마 기억태나 옴개구리 옴 옴. 이거 뭐니?
이거 엄청 어려운 거 아닌 거야.
참개구리 있나?
참개구리.
땡! 참개구리나 잠아 ไม่ได้นะครับลูกเล่นก็ต้องตั้งใจ ปิดอันนี้ 참마개구리가
엄마 한국
엄 마 เฮ้ยอันไหนนะ อันนี้ อามูรุซันเกกุริ แตว
한국은 이거 아무런산 개구리.
ต้องพูดด้วยอะโชว์หน่อยอามูรุซันหน้าตาเป็นยังไง ใกล้ๆหน่อยนึง
아 무르산 개구리?
ใกล้ๆนิดนึงอ๋อหน้าตาอามูรุซันเคกุริ
아 무르 산 개 구리.
ทำตาดาดำตำตำดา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 เอ้าทำไมช่ำอยู่นั่นน่ะ อ่าจำได้แล้วช่ำช่ำช่ำ ช่ำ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 เกกุรีนะคะ ต่อไปทั้งคู่
이거
ไอ้เหลือใบเดียวได้ยังไงเนี่ย
아
อีกก็กวางกวางกวาง ออกมากว้างสองอัน 잘했습니다ไหนมานับคะแนนสิกว้างก็อบ ไม่ได้คะแนนนะกว้างไม่นับนะ ถามเบฮานาตูเซเนทาสอดหนึ่งสองสามสี่ห้า
한국 1 2 3 4 5.
ออกมา อุ้ยเท่ากันเลยเอามาวางหน่อยหนึ่งสองใครได้หน้าตายังไงสาม สี่ โหถ้าอาม่าไม่ได้กว้างนะอาม่าก็ได้เจ็ดแล้วนะ ห้า
한국 7, 한국 ไม่มี꽝.
เหรอ
응, 한국 ไม่มี 엄마 มี 꽝, 꽝, 꽝. 한국 มี 7.
เดี๋ยวจะถ่ายใกล้ๆนะว่าเอ๊ะของแต่ละคนได้อะไร
뭐 야? 이건 꽝.
ชองเคกุลี อันนี้ได้ช่ำช่ำเคกุลี 이거는 계곡산 개구리 이거 토마토 청개구리 이거는 청개구리 이거는 อม ตัวมันจะแบบอุ้มปากอมอมอมเคกุรี ต่อไปของฮอนคุณนั้นได้อะไร
무당개구리,
อย่าเอาหัวมาบังครับเอามือชี้
무당개구리,
โอ้หมูดัง
청개구리,
ไม่
화이트 청개구리,
โอ้
금개구리,
ไม่บังเอาหัวไปออกไป
금개구리, 폭판상개구리, 이거 엄청 어려운데.
อา
아무르산 개구리?
ว้า
아무르산. 이게 뭐지? 이게 뭐지? 기억이 안 나네. 아무르산 개구리.
ชาอม อันไหนอมเคกุรีเอามาชี้สิชี้ให้หน่อยครับ 잘했어. อันไหนโทมัโต 청개구리 อันไหน 청개구리 청 잘했어. อันไหน 참개구리 참개구리 어디? 참개구리 잘했어. 계곡산 개구리 ว้าจำได้หมดเหรออันนู้นมั่งต่อไปอันไหนเป็นมูดัง개구리 อันไหนเป็นคึม개구리 잘했어. 폭판산 ว้าอันไหนเป็น 화이트 잘했어. เอามือออกอันหนึ่งสิคนก็งงอันไหนเป็น 화이트 청개구리 อันไหน아무르산 개구리 아이지 จำได้แล้ว 잘했습니다.
사실 너무
เอาใหม่
재미있으면 구독과 좋아요 눌러주시기 바랍니다. 세 번째 칸으로 다음에 넘어갑니다.